โอเคครับนำพาทุกท่านเข้ามาสู่ใน map สุดท้ายซึ่งเป็น map มิลาม่าในโหมด first person ครับของรายการ Losnuuly PUBG Tournament Presented by Hold'Em นะครับ
กูจะตายแล้วช่วยกูด้วย
เอาแล้ว ดูครับนมัสกะครับดูนมัสกะจังหวะนี้ครับอยู่คนเดียวแล้วก็เลยการโดนโถมครับศัตรูรอบจตุรทิศแล้วก็อ้อมเข้ามาแล้วครับตอนนี้ทั้งตี้ของฝั่งของผู้สนับสนุนเราโฮเอ็มอะไรเจอประจันหน้าอันนั้นเรียบร้อยนมัสกะโดนยิงเลย 99 DMG ครับจะยิงแบบไม่สเปรย์สักหน่อยแม่
โอ้ย กลับสะพาน
ปาระเบิดดอกนี้เด้ง1 2 3
โอ้โหอย่างแม่น <laughs> เอ้ย
Very good ปาทูเอาละครับอยู่ล่างบ้านแล้วตอนนี้
Very good.
เอาแล้วจูกูเก็บ AGN เพื่อซึ่งเห็นไปเรียบร้อยครับล้มไปแล้วจะซ้ำเลยไหมยังซ้ำไม่ได้ ระเบิดมี create space ครับให้ตัวเองมีพื้นที่เล่นครับเอาแต่ปาระเบิดติดครับตอนนี้ เจาะไปซ้ำเลยไหม ออกไปไม่ได้แล้วปืนลั่นอีกเอาเข้าไปเอาครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตอนนี้ปาทูเหลือปาทูกับโอลี่เท่านั้นปาทูกับโอลี่เท่านั้นจังหวะนี้จดจดจ้องจ้องแล้วนะโพสันพีชปาทูบอกโอลี่หนูกลัวจังเลยค่ะพี่โอลี่ค่ะหนูกลัวจังเลยครับพี่โอลี่
แบกหนูหน่อย
หนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูฉี่จะลาดแล้วครับพี่โอลี่ค่ะช่วยหนูหน่อยไม่ไหวแล้วโอลี่บอก
แบกหนูหน่อย
โอ้ยใจเย็นอีหนูแค่ลำพังตัวเอาไม่รอดเลยเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งร้อง
อ่านสุดท้ายเลยครับ
ขอดูทางฝั่งของคิวบอยหน่อยครับตอนนี้ไม่ได้จับนานมากครับตอนนี้คิวบอย
บอยอยู่บนรถอยู่
เขาทำอะไรครับ เขาด
ทำอะไรอ่ะ
ูซ้ายดูขวา
ขวา ซ้าย ขวา
ดูซ้าย
ฮะ
แล้ว
แล้วเขาทำอะไรต่อครับ
เขา ก็นั่งอยู่อย่างนั้นครับโอ้ยแล้ว DMT ครับ DMT บวกอยู่ครับตอนนี้เอาละครับจังหวะนี้โดมิโนดักล้มลงไป DMT ปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดปั๊มหนองอยู่ครับปั๊มเลือดปั๊มหนองอยู่ปั๊มเลือดปั๊มหนองแล้วสเปรย์โอ้ยเอาอุ้ยพี่เขียวโดน
พี่เขียวพี่เขียวโอผบเขียวเราพลาดครับ
คิดว่าโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอย่านะอย่านะพี่เขียวบอกอย่านะอย่านะวิปเปอร์ออนพ่อลูกสองครับพ่อลูกสองคุณพ่อลูกสองเอาไงฟูรินายเห็นแล้ววิปเปอร์ออนเห็นแล้ว ยิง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 
ยิงยิงยิง
วิปเปอร์ออนวิปเปอร์ออนเอาไงเอาไงอุ้ยหุย
ค่อยๆคลานเข้ามา อุ้ยโอ้โหดิคอนเน็กเอ็ก
หุยฟูรินาย
ฟูลี่นาย โอ้โหยิงนัดเดียวเข้าหัว
นัดเดียวเลยแล้วกำลังจะมาชาร์จแล้วด้วย กำลังจะมาชาร์จ ดีมทีเอาล้มหนึ่งเหลือดีมทีคนเดียวและคิวบอยมาช่วยคิวบอยมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาพระเอกมาพระเอกมาจนได้พระเอกมาจนได้หมดเวลาต้องใช้ตัวแสดงแทนแล้วครับเอาพีบอยเก็บหนึ่งคิวบอยซ้ำกระสุน
ล้มหนึ่ง คิวบอยมาช่วยแล้วยังไงคิวบอยพระเอกมาแล้ว เรียบร้อย
เปลี่ยนกระสุนนี่คิวบอยคิวบอยรถชาร์จคิวบอย คิวบอยคิวบอยจะโลกไหมเอา
เก็บแต้มก่อนไหมเก็บแต้มก่อนไหม
คิวบอยคิวบอยคิวบอยเอาดิเอาดิมาดิมาดิครับก็มาดิวะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง ก็มาดิครับก็มาดิครับ
รู้จักเปล่ารู้จักแว่น FPS เปล่าน้องรู้จักแว่นมิดดามเปล่า เฮ้ย
คนเดียวแล้วเหลือคนเดียว
รู้จักเปล่าแว่น FPS Thailand นะน้องน้องคิวบอยคิวบอยเอาดิเอาดิ
จะยิงเคลียร์หรือจะหนี
คิวบอยโลก โลกคิวบอยโลก
โลกโลกโลก
โลก โลก
มีรถอยู่นะครับคิวบอยมีรถอยู่นะครับ
ไม่เห็น เอาดิ เอาดิไม่เห็นบัดดี้เอาคิวบอยไม่เห็นเอาดิเอาดิเอาคิวบอยเอาหน่อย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 พี่แว่นแว่นเอาหน่อยพี่เอาหน่อยไปอยู่ข้างหน้าพี่
เอาหน่อยแล้ว พี่ยิงหน่อย
และจังหวะนี้คิวบอยสเปนรวมไปเรียบร้อ้
โอ
ย
ต้องเคลียร์ครับต้องไปเท่านั้นครับวงมันบีบเร็วมาก
วงบีบแล้ว และฉีกมาแล้วอ้าวดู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 วิ่งอ้อมไปหนังอินเดียแล้วครับวิ่งอ้อมไปหนังอินเดียครับ
มียาเยอะยาเยอะยาเยอะอยู่ยาเยอะอยู่
อีซี่บีอีซี่บีอ้อมมาหลังแล้วไอ้ท็อปไม่รู้ไอ้ท็อปไม่รู้อีซี่บีสเปรย์ฟรีสเปรย์ฟรีแต่ไม่ตายครับโอ้โหไอ้ท็อปห้อยหลวงปู่ตีแน่นอนห้อยหลวงปู่ตีแน่ๆจังหวะนี้
เพราะมันดวงกันนะ ปั๊มยาอีกรอบ
<laughs> ปั๊มเลือดปั๊มหนองแป๊บหนึ่งครับปั๊มเลือดปั๊มหนองแป๊บหนึ่ง อีซี่บีอีซี่บีเห็นไอ้ท็อปเรียบร้อยเอารีเบิร์ตล้มครับเอาละครับสวยแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้ครับงานมาครับงานเกิดนะครับรีเบิร์ตบอกเอ้า
ปั๊มเลย เรียบร้อย แล้ววงบีบเข้ามาอีกแล้ว
เฮ้ย ผิดโผแล้วครับตอนนี้รีเบิร์ตตัวแบกของเราผู้เป็น most kill อันดับที่2ได้ออกจากเกมไปแล้วด้วย
หมอจีครับหมอจีเห็นแล้วหมอจีเห็นเอซีแล้วจะเอาคืนครับจะเอาคืนครับ
เหลือแค่หมอจี เหลือแค่หมอจีเอาคืนที่มันฆ่าพี่กูมึงฆ่าพี่กูมึงฆ่าพี่กูหมอจีกำหมัดครับหมอจีกำหมัดกัดฟันกัดลิ้นแล้วครับตอนนี้
ยิงพี่เหรอยิงพี่กูเหรอยิงพี่กูเหรอ รอก่อนพวกมึงรอก่อน
กัดกรามตัวเองแล้วครับหมอจีบอกขอปั๊มเลือดปั๊มหนองแป๊บหนึ่งโดนแน่โดนแน่แน่เอาละเห็นแล้วหมอจีเห็นแล้ว
โดนแล้วโดนแน่ๆ
หมอจีเห็นแล้วหมอจีเห็นแล้วหมอจีจะยิงเลยอุ้ย
เรียบร้อยมัดเดียวเข้าหัว
แล้วจะเปงหนึ่งดอก
สองตัวเก็บออกจากเต็ม
ความแม่นของเขามันนิ่งเกินไปว่ะผมมองว่าเขาควรที่จะไปอยู่ในโปรลีกได้แล้วอะ ถ้ามีหมอจีนี่โนอาด้าไม่เกิดอ่ะหมอจีอยู่นี่โนอาด้านี่ไม่เกิดเหมือนกันนะ แต่มันเทียบเลยไม่ได้ครับกับการแข่งครั้งนี้กับการแข่งในโปรลีกเขามีกันอยู่ครับ ยิงกันสนั่นหวั่นไหวนัตตี้ฟรีนัตตี้ฟรีดอมครับกำลังจะเจอไหมจะเจอไหมเปิดห้องไป เปิดห้องไปกระโดดหนึ่งทีเรียบร้อยครับมัฟฟี่โดนโอ้โหโอ้โหดูดูดู no scope ด้วยดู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 
อย่างโหด
โอ้โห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  เหลือฟาตูล่าสเปนจังหวะนี้สเปนจังหวะนี้อุ้ยล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งแล้วฟินทัวโลฟินทัวเล่ฟินทัวโล่
ยังไง เอาแล้ว
นั่นแหละ โดนครับโดนลุมอยู่ครับตอนนี้ศัตรูรอบจตุรทิศเลยครับศัตรูรอบจตุรทิศรอบศัตรู
เลือกที่จะชุบปั๊บ เอาโดนข้อจากข้างหลังจิมมี่ก็เหลือคนเดียวเหมือนกัน
เลิกที่จะชุบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยจิมมี่ออกจากเกมครับจิมมี่ส่งแก๊งสเตอร์ออกอันดับที่14แล้วซิโซโร่นอนยิงเอ้านอนยิงได้ด้วยโอ้โหดูความเข้มนี้
เรียบร้อย เดี๋ยว เราเอาโลกซ่อนอยู่ในสโมกเอายังไง
เอา ดิเอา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 ดิซ่อนแอบเอาดิ
แต่ ยิง
เรียบร้อย
เรียบร้อย ตูนอ้าวพี่ตูนของเราน็อกเฉยเลยครับเอาก็เก็บออกจากเกมไปครับพี่สวิต
เอา ขวางแล้วระเบิดไปไหนอะ ระเบิดอยู่ข้างหลังครับระเบิดมันเด้ง
แล้วเขาชาร์จแล้ว
เอา โอ้ยมาชาร์จแล้วเมงมาชาร์จแล้ว เมงมาชาร์จแล้วเมงมาชาร์จ
สวิตโดนข้างหลังยิงครับ
เมงมาชาร์จโฮเอ็มไหวไหมโฮเอ็มเอากระสุนหมดเมงกระสุนหมดเรียบร้อยเอา
เท็ดดี้ครับ
เฮดซีอุด
เท็ดดี้กับแกงโอเอ็มอ้าวเหลือ 1-1ครับเหลือ 1-1
ซาอุด เอาดิแกงโฮเอ็ม 1-1 1-1ไปถึงวันลม
โจอี้ครับ
ซ้ำเลยด้วยซ้ำเลยด้วยไม่สนเลยด้วยซ้ำเลยด้วย
เก็บก่อนเก็บคิวก่อน
โจอี้ปั๊มเลือดปั๊มหนองอยู่ครับปั๊มเลือดปั๊มหนองอยู่
ยังไงเจอแน่มุมขวาหันขวาไปเจอแน่นอนโอ้โห
เจอประธานเรียบร้อย เฮ้ยโฮเอ็มมาว่ะคุณแฟก
ตีสปอนเซอร์รอดว่ะ เอาแล้วไอ้ตี้ของมาเฟียเซอร์ไวเวอร์โดนจะตุยหลังหรือเปล่า
กำลังจะโดนตุ๋ยหลังในไม่ช้าครับกำลังโดนตุ๋ยหลังในไม่ช้า
ตุยหลังแน่นอนตุยหลังแน่นอน
ไม่ได้ช้าจะรู้ตัวไหมไม่รู้ตัวเรียบร้อยสเปซจังหวะหนึ่งลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
เรีย บร้อย
ANG NG โดนสเปซอีกหนึ่งแหมกระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนมันหมดกระสุนมันหมดกระสุนมันหมด แต่ทางฝั่งข้างล่างช่วยยิง cover ขึ้นมาครับทำให้ไม่สามารถไปซ้ำได้แต่ตอนนี้เหมือนจะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ไงเพื่อนยังไงเอาแล้วก็น็อกไปอีกทีมครับ
มาเฟียเซอร์ไวเวลครับไม่สามารถทำอะไรไม่ได้ทำอะไรได้แล้วครับและ ANG NG ก็โดนยิงในด้านหลังอีกด้วยเอาดิ
AGN ครับ AGN AGN
AGN ครับ
AGN จะโดนชาร์จแล้วจะโดนชาร์จอ้าวโดนยิงด้านหลังครับโดยทีมสปอนเซอร์ครับโอ้โหยิงอย่างไกล
เอาสปอนเซอร์ของเราครับมาจากไหนครับเนี่ย
ยิงอย่างไกล
เอาสปอนเซอร์ของเรามาจากไหนครับเนี่ย ผมมองว่า 99 DMG นี่เป็นตัวเต็งของทีมสปอนเซอร์เขาเลยครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แมตช์สุดท้ายเขาโชว์ได้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆ
นี่เอาเรื่องอยู่คิวไป4แล้วนะไม่ธรรมดานะครับ
ทีมสปอนเซอร์ต้องจับตาเลยครับจับตาเลยครับจับตาเลยครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลยครับ โอ้ยดูดิ
นี่ค่าตัว
ดูดิ ดูดิคนเดียว5 kill ครับน้องๆหนูๆครับสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ขี้ๆเนอะและโอวัลตินเหมือนจะเห็นแล้วว่า
นี่ทีม 19โอวันติน
99 DMG หลักอยู่และยิงเอาเรียบร้อยครับโอวัลตินรวบลงไปแหม
โอ้เล่นบนหลังคาครับดู
ดูดิครับเล่นบนหลังคาได้เปรียบแท้ๆ
ในบ้านไม่ชอบครับ
แต่ 99 DMG สวมพลังวิญญาณโฮเอ็มครับสงสัยตอนนี้ใส่เสื้อโฮเอ็มแล้วกางเกงโฮเอ็มอยู่แน่นอนเลยกางเกงในโฮเอ็มด้วย มันบวกครับมันบวก
มุมเขา ได้เปรียบนะทีมโอวันตินมุมเขายังได้เปรียบอยู่
status ครับมันบวก status ครับวิ่งเร็วขึ้น 10% แล้วก็อึดขึ้น 10% ครับถ้าใส่เสื้อโฮเอ็มกางเกงโฮเอ็มอ่ะใช่ใช่ไม่ร้อนด้วย
แล้วก็ระบายอากาศดีครับระบายอากาศดีครับ เอายังไง
สับตีนแตกอยู่ครับ 99 DMG เห็นไหมไม่เห็นครับตอนนี้หลบได้หมดครับแล้วเห็นด้านซ้ายไหมนะก็เห็นแล้วครับเห็นแล้วว่าวิ่งมาไหมน้องเฮ้ย
มาแล้วโดนแล้วโดนวิ่งมาแล้ว
น้องวิ่งมาไหมน้องวิ่ง มาทำ
ไปดูหน่อยไหมดูหน่อยไหม ดูหน่อยไหม พินแพนเตอร์ดูหน่อยไหมข้างหลังมา
เอายิง1ที2ที3ที ไม่โดน ไม่โดนเอาดิเอาดิ
เอาเอ้ย99 DMG เอาเรื่องครับกี่คิวแล้วเนี่ย
ออกจากเกมไป Easy B
6 คิวแล้ว
6 kill นะครับตอนนี้และดูเหมือนว่าจะเห็นแล้วว่าโดนชาร์จข้างล่างแล้วเอา
เอาเห็นแล้ว เอาเรื่อง
อุ้ย
ปืนเคาะด้วย
ใช้ปืนเคาะยิงล้มเลยอ่ะ99 DMG เอาจังอ่ะ
เห็นอีกไหมเห็นอ้าวเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วหรือเปล่าไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นเอาแล้วทางโอวันตินเก็บทางลิวคีไป
เอาตายครับโดตินน็อก เอาแล้วเหลือแค่เล่นกันบนเนินครับ
และพิงแพนเตอร์
พิงแพนเตอร์วิ่งมาหาเพื่อนก่อน
99ดี เอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับฟอเรสเอา
10 วิครับอยู่ที่วงอ้าวระเบิดลูกเดียว
เหลือแค่ 2 ตีเหลือ2ตีนะคุณแฟก2 ตี4 คนครบเอาแต่พิงแพนเตอร์โดนเก็บล้มลงไปเหลือ99
เอาแล้ว 4 ต่อ2 เอา 1
DMG ส่งพลังวิญญาณโฮเอ็มส่งพลังวิญญาณโฮเอ็ม
1กับ 4 1กับ 4
1-4ไม่ถือว่าลุมแค่คุณใส่เสื้อผ้าโฮเอ็ม1-4ไม่ถือว่าลุมจริงๆ โอ้โห
แล้ววิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
เอาดิ เอาดิแต่ถ้าอีกทีมนึงอยู่นอกวงนะคุณแฟกดูด้วยครับดูต้องดูด้วยครับ
ใช่ครับ
เอาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
อาจจะต้องเสียเพื่อนไป วิ่งชาร์จครับบนเนินกับใต้เนินยังไง
อ่ะเรียบร้อยโอวันตินครับ
เรียบร้อยโอวันตินอุ้ย 21 คิวนะครับ
โอ้โห
11 คิว ที่1นะครับ
แฮชแท็กโฮเอ็มหน่อยครับทุกคน แบรนด์เสื้อผ้าดีๆที่ทุกคนเลือกใช้กันครับ แบรนด์เสื้อผ้าระดับโลกขอบคุณทางโฮเอ็มด้วยครับที่มาสนับสนุนเมืองนี้ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับแล้วเราจะมาเจอกันอีกครับดูซิว่าครั้งหน้าจะดุเดือดเผ็ดมันแค่ไหนครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันขอบคุณครับขอบคุณนักแข่งทุกท่านขอบคุณพี่เอสพี่ลี่ขอบคุณไอแฟกขอบคุณหน่วยงานทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณแล้วตอนนี้ most kill นะครับ most kill อันขึ้นมาแล้วครับเป็นทางฝั่งของหมอจี้ได้อันดับ most kill อันดับ most kill top most kill เยอะที่สุดครับ kill ไปทั้งสิ้น28ตัวได้ที่ไปทั้งสิ้น28คะแนนเป็นอันดับ1ครับผู้ที่ได้เกาะที่จะใส่ โฮเอ็ม โนวัน ได้แก่หมอจี้นั่นเอง Limited Edition ด้วยนะครับลำดับที่2เป็นทางฝั่งของจิมมี่ลำดับที่3เป็นรีเบิร์ทีวีคิวอันดับที่4 Disconnect X ครับและอันดับที่5 DHC Liquor นั่นเอง โอ้โหขอบคุณครับปรากฏการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับทุกคนช่วยกันพร้อมใจกันในแฮชแท็กโฮเอ็มครับถ้าแบรนด์เขาไม่ดีไม่มีใครแฮชแท็กขนาดนี้หรอกครับจริงไหมครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณที่มาเป็นแรงสนับสนุนมาและเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับประชาชนในเมืองทุกคนครับขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณมากครับ